สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Yosita ชื่นตา รหัส 004 เสก1นะคะ วันนี้จะมานำเสนอม็อกเทล ฝรั่งเลมอนโซดามิ้นท์นะคะ อุปกรณ์ในวันนี้นะคะก็จะมี เลมอนโซดานะคะ มีน้ำฝรั่งดอยคำค่ะ มีเยลลี่นะคะ มะนาว มีลูกชิดนะคะสำหรับตกแต่งจาน แล้วก็มีข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ อุปกรณ์ ภาชนะที่ใช้นะคะ ก็จะมีแก้วค่ะ จานแก้วนะคะ แล้วก็ช้อนค่ะ เรามาดูวิธีทำกันได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะมาเตรียมมะนาวสำหรับตกแต่งก่อนนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็บางส่วนสำหรับ บีบผสมกับน้ำเรานะคะสำหรับขั้นตอนการทำนะคะ เราจะบีบมะนาวนะคะ ลงไปในแก้วนะคะ แล้วก็ทิ้งลงไปซี่หนึ่งนะคะ ตามด้วยใบสะระแหน่นะคะ สัก2ใบนะคะ แล้วก็ใช้ ช้อนบดให้น้ำมะนาว ผสมกับ ใบโหระพานะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะเทน้ำฝรั่งดอยคำลงไปนะคะ ประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นเราจะ ทำการเติมน้ำแข็งลงไปในแก้วนะคะ ประมาณนี้นะคะ สำหรับเรานะคะ ไม่มีกระบอกเชคเกอร์นะคะ เราก็จะใช้กระบอกน้ำแทนนะคะ ก็ใส่น้ำแข็งลงในนี้เรียบร้อยนะคะ ต่อจากนี้ แล้วก็ต่อด้วย น้ำเลมอนโซดานะคะ ใส่มะนาวลงไป1ซีกนะคะ หลังจากนั้นก็ทำการเขย่าได้เลยค่ะ แล้วก็เทลงในแก้วได้เลยนะคะ นี่นะคะมันก็จะแยกชั้นประมาณนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาตกแต่งกันนะคะ เราก็จะใส่เยลลี่นะคะที่เราเตรียมมาเป็นเยลลี่ผลไม้นะคะ ตกแต่งลงไปข้างหน้านะคะ แล้วก็ตามด้วยใบสะระแหน่นะคะ ตกแต่งลงไปเลย เรียบร้อยค่ะ ก็จะได้หน้าตาน้ำฝรั่งเลมอนโซดามิ้นท์ของเราประมาณนี้เลยนะคะ น่ากินมาก สำหรับอาหารว่างของเรานะคะ ก็จะเป็น ข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ ตกแต่งขอบจานด้วย ลูกเกดอบแห้งนะคะ เป็นแทนหินในธีมทะเลใต้นั่นเองนะคะสำหรับธีมนี้นะคะก็เรียบร้อยแล้วค่ะธีมทะเลใต้นะคะ ก็จะมีน้ำฝรั่งเลมอนโซดามิ้นท์นะคะ เพิ่มความสดชื่นนะคะ เวลานั่งอยู่ริมทะเล รู้สึกร้อนมันก็จะทำให้สดชื่นแล้วก็ได้บรรยากาศยิ่งขึ้นนะคะสำหรับวันนี้ขอจบการนำเสนอม็อกเทลฝรั่งเลมอนโซดามิ้นท์เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ